ทำมารวยนะบอ วันนี้เขาไปรับทราบข้อกล่าวหาใช่ไหม อ้อไม่ได้ตามข่าวนะเพราะวันนี้อ้อยุ่งมาก นะคะ ยุ่งมาก แต่ว่าอ้อมีขึ้นศาลกับเขา สิบสองกันยา กันยาเดือนหน้าที่ที่จริงมันต้องขึ้นวันที่ห้าแต่ว่าเลื่อนไปวันที่สองกันยาเพราะพี่เปียกไม่ไม่ว่างติดคดี อืมแต่ว่า วันนี้นะคะที่ดิฉันทราบมา เล่านิทานให้ฟังไหม เอ๊ะเล่าเป็นนิทานดี หรือ แม่ฟ้องกลับ ฟ้องกลับก็ฟ้องสิ ก็ฟ้องอยากฟ้องอะไรก็ฟ้องค่ะ เออ ไม่เป็นนิทานหรอก ทราบมาว่านะคะ ทราบมาว่า เส้นเงินเนี่ย นะ มีบัญชีหนึ่งที่มีเงินหมุนเวียนเกือบสิบล้านบาท อ่าบัญชีหนึ่งเขามีเขาน่าจะมีสองบัญชีนะมีบัญชีหนึ่งที่มีเงินหมุนเวียนเกือบสิบล้านบาท เรื่องเล่าแล้วกัน อืม
นิทานนิทาน
บอกนิทานล่ะเรื่องจริง และจะออกหมายเรียก แทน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  ที่อ้อคุยมานะ คือ มันมีคืออย่างนี้ที่มันช้าเนี่ยเพราะว่านะคะที่ที่อ้อรับทราบมาที่มันช้าเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องการนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จเนี่ยออกไปนานแล้วค่ะหมายเรียกแต่มันมีหมายข้อกล่าวหาอื่นอีกเยอะไง มันก็เลยช้าฉะนั้นเองเนี่ยตำรวจจะออกครั้งเดียวทั้งหมดเลยค่ะจะไม่ออกกระปิดกระปอยนะ ออกครั้งเดียวหมดเลย ขออนุญาตเป็นหวัดเอากระดาษชู่มาให้หน่อย
ไอ้พวกนี้มันเอาไว้แบบนี้แหละ
ไปไหนคะน่ะ
เข้าไหม
ผีเข้า
อ๋อทำไมไม่รอเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปซื้อของเซเว่น
อ่ารอแม่ก่อนงั้นน่ะ
ไม่มี เอฟ ซี ถามว่า กินน้ำพริกยังคะ เดี๋ยวจะไปซื้อผักแล้วก็มากิน
รอแม่ก่อนวันอย่าเพิ่งไป
ไม่ใช่จะไปกินอะไร
เผื่อออก
หวานจะไปซื้อข้าวกับไข่ต้มแล้วก็ผักมากินกับน้ำพริก
ดู ตอนไปกินส้มตำ บอกเดี๋ยวใครดูกลับไปออกร่างกายให้ดู
เอ้าเขาจะลอยไปกินข้าวกันเฉย ซื้อน้ำซื้อข้าวมากินกับน้ำพริกอ่องปูไม่ได้ก็หรอ
ใช่วันว่าจะทำอย่างนั้นแหละ
เออเออ แป๊บนึงนะคะเคลียร์กันเรื่องข้าวปลาเอาซื้อมาให้น้องด้วย
เอาด้วยไหม
เคลียร์กันเรื่องข้าวปลาอาหารแห้งก่อน
สรุปไง
ก็จะไปซื้อเข้าเซเว่น
ไม่ออกไปจะนั่งไลฟ์สด
ไข่ต้ม
เอ้า ทำไมแบตจะหมด
แม่ไม่ได้กดหรือเปล่าใช่แม่ไม่ได้กด
ไม่ใช่อันนี้ขออนุญาตแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเล่าใหม่
แม่ไม่ได้กดชาร์จด้วยซ้ำอันเนี้ย
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้
น้องวอน
แป๊บนึงนะคะขอเคลียร์กันเรื่องข้าวปลาอาหารแห้งก่อน เอฟ ซี ส่งของกินมาให้เยอะแยะไปหมดเลย อ่ะพูดใหม่ เออบ้านนี้วุ่นวายค่ะขอโทษด้วย ขอบคุณนะคะที่ที่ส่งมาให้นะ
ครึ่งกิโล อย่างละครึ่ง
กะจะกินให้ตุยไปเลย <laughs> เธอต้องทำใจเด้อถ้าคะแนนเข้ามาเบิ่งอันเฮือนหลังนี่มันสิวุ่นวายจักหน่อย อ๋อยังค่ะยังอ๋อยังไม่ได้หิวตอนนี้ค่ะแต่ว่ากว่าเราจะไลฟ์ ดึกวันนี้จะรอดูเทควันโดด้วย
เขาเทควันโดมันตอนไหนคะแม่
ตีสองแม่ยังแวดแวดไม่แผ่ว หูยอันมืออยู่ศาลนะ คือโบแวดแนวนี้คะ มืออยู่ศาลนะ คืองี้ คือเรียบร้อยแท้ คุณแม่คือเรียบร้อยแท้ ฉันอยากลาออกจากการเป็นประธานมูลนิธิได้ไหมว่าจะได้ปักจัดกว่านี้ หรือขอเป็นตัวของตัวเอง ตอนนี้เป็นต้นเป็นหนึ่งนะ คือคันแขวค่ะนะ ตอนอยู่ศาลนี่โอ้ยอย่างกับผ้าพับไว้อันนี้ไม่รู้พูดถึงใครนะคะ เออเขาอยากปากแจ๋วอยากแวดก็แล้วแต่เขานะแต่มาพูดถึงเรื่องของคดีก่อนนะคะที่อ้อคุยแล้วก็ทราบมาจากปอทนะคะก็ให้กำลังใจปอทนะคะให้กำลังใจทีมเจ้าหน้าที่ทุกคนเลย นะคะ แอปแดงยังไลไม่ได้ค่ะ อ่า แล้วทราบมาว่า นะคะบัญชีของเขาที่เปิดรับบริจาคในการ สร้างสถานปฏิบัติธรรมจัดคอร์สเชื่อมจิต นะคะหนาวอยู่ จัดคอร์สเชื่อมจิตการซื้อหนังสือเอ่อประวัติของนั่นนี่นู่นขายเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะบัญชีหนึ่งเนี่ยมีเงินเข้ามาประมาณ เกือบสิบล้านบาท นะคะ
มิว
อ่า
กินข้าวป่ะ
อีกบัญชีหนึ่งเนี่ยอ้อยังไม่ทราบแต่มีเงินเข้าแบบเยอะมากร้อยสองร้อยแบบเยอะแบบเอกสารแบบ statement เป็นปัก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  แล้วคุณคิดดูว่า เขาทำ เขาทำมาตั้งแต่ปีหกหกใช่ไหมหกห้าหกหก เงินยังขนาดนี้เลยและถ้าเราปล่อย ให้บุคคลกลุ่มคนเหล่านี้นะคะที่เอาศาสนามาแอบอ้างมาบิดเบือนคุณคิดดูว่ามันจะมีเงินเข้ามหาศาลขนาดไหน และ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 ดิฉันทราบมาว่าจะออกหมายเรียกนะคะคนที่มีความเกี่ยวพันกับเจ้าของบัญชี นะคะบัญชีชื่อใครล่ะนะคะ มีเส้นเงินไปถึงใครบ้าง ที่มันช้าด้วยเนี่ย นะคะที่ช้าด้วยเนี่ยต้องให้ต้องให้ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะเพราะว่าต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด อ่า ฮันละ มีทั้ง wallet นะมีหมดเลยค่ะเส้นเงินไปถึงใคร โยงไปถึงใครโอ้ย บางอย่างก็พูดไม่ได้พูดได้แค่นี้พออ่าแต่ว่าให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแล้วหมายจะออกเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้ตำรวจเขาต้องการให้มันออกพร้อมกันทั้งหมดและแน่นที่สุดนะคะตอนนี้เหลือเรื่องที่ดินนอกนั้นเรียบร้อยหมดแล้วนะคะของสำนักพุทธพมเรียบร้อยหมดแล้วค่ะตอนนี้เรื่องเส้นเงินเรื่องที่ดินอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะนะคะจะออกหมายพร้อมกันนะคะไม่ไม่อาทิตย์หน้าหรือต้นต้นเดือนอันนี้ที่อ้อทราบมาอ้อบอกว่าไม่เป็นไรนะคะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะไม่ต้องรีบเอาให้รัดกุมที่สุดเอาให้ดิ้นไม่หลุด เอาให้แบบ สวนกลับไม่ได้ เรารอได้ค่ะ เออเรารอได้ค่ะ ให้เจ้าหน้าที่ทำงานเต็มที่เลยได้ยินแบบนี้คือแบบรู้สึกมีกำลังใจเลยนะ รู้สึกมีกำลังใจจากที่เราโดนคดีมา <laughs> จากพวกนั้น นะคะ อ่าโดนหมายเรียกหมายเรียกก่อนค่ะหมายเรียกที่ทราบมาหมายเรียกนะคะ อ่าก็มีมีผู้เสียหายค่ะมีผู้เสียหายนะคะก็ถึงบอกว่าเมื่อวานนี้มีพยานไป เพิ่มเติมนะคะเพื่อเอ่อเขาเรียกว่าผู้เสียหายดีกว่านะคะไปเพิ่มนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงิน อืม ยังไม่ทราบค่ะน่าจะเป็นหมายเรียกก่อนนะคะก็ต้องแล้วแต่ดุลพินิจของของของเจ้าหน้าที่ตำรวจคงจะเป็นหมายเรียกก่อนแล้วเธอเอ้ยถ้าไปปอทนี่เธอสิมาลุกลิกลุกลิกขึ้นไปสน.ทองหล่อมาได้เด้อค่ะเด้อ นะ ปอทที่จอดรถเยอะจ้ะแม่ ไม่ต้องห่วงสน.ทองหล่อที่จอดรถไม่เยอะแต่ปอทที่จอดรถเยอะค่ะ <laughs>
เราว่า
และอันนี้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งพวกคุณดิฉันไปรอได้ <laughs> เออ
ไม่อะไรเราทั้งคู่ได้ไง
แล้วไม่ใช่ว่าคุณอยากจะไปก่อนไปก่อนโดยที่ไม่แจ้งไม่ได้นะคะ นี่คือปอทนะจ๊ะ
เรา
เออ
เราทั้งคู่เราวัดความสูง
<laughs> แอบไม่ได้หรอกจ้ะ พอดิฉันก็แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้เบื้องเลย <laughs> อย่าห้าวกับปอทค่ะเออ วันนี้เขาก็แอบไปอะค่ะไม่รู้ว่าแอบไปหรือเปล่าแต่คุณไม่ควรคุณควรจะมาตามหมายเพราะตำรวจร้อยเวรเนี่ยตำรวจที่ทำสำนวนคดีเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเคสอื่นๆอ่ะเข้าใจป่ะแล้วเวลาที่สอบปากคำพวกคุณเนี่ยมันต้องใช้เวลาไม่เกือบทั้งวันฉะนั้นถ้าคุณไปก่อนเนี่ย คือเขาก็ต้อง บางทีเขาไม่ได้เข้าเวรอย่างเงี้ยถูกป่ะ แอบไป ปอทจะออกหมายค่ะจะออกหมายที่อ้อคุยเนี่ยนะคะ เขาพยายามทำให้เร็วที่สุดตอนนี้เหลือแค่เรื่องที่ดินอีกนิดนึงค่ะอีกนิดเดียว ของของสำนักพุทธเสร็จแล้วพมเสร็จแล้ว ผู้เสียหายคนอื่นเสร็จแล้วเหลือแค่ผู้เสียหายเมื่อวานที่ไปเพิ่มเติมกับเรื่องที่ดินอีกนิดเดียวค่ะและจะมีการออกหมายเรียกอีกบุคคลหนึ่งนะคะที่มีเส้นเงินเกี่ยวกับคุณคุณคุณเจ้าของบัญชี รายนั้น อ่า เอ๊ะอะโอะจะเป็นเครือญาติกันหรือเปล่า อันนี้ดิฉันไม่ทราบนะคะ อ่ะ รู้มาประมาณนี้เนาะ ก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปอทนะคะ ที่ เฮ้ย เราเห็นการทำงานของพี่ๆเขา นะคะ เราเห็นการทำงานของพี่ๆเขา เอาจริงๆนะ เราเหมือนในหนังอะเธอ เหมือนเธอเคยไปดูแบบ ตำรวจแบบ ทั้งชั้นน่ะ ที่เขาทำเรื่องเฉพาะเชื่อมจิต ตอนแรกเอาขึ้นไปเอาคิดว่าเฮ้ย แผนกเขาหรือเปล่า แผนกนั้นแผนกนี้ คือไม่ค่ะ ทั้งชั้นเลยค่ะ เชื่อมจิตเลย คนนี้นั่งสอบตรงนี้ คนนี้นั่งสอบตรงนี้ อ้อนั่งสอบตรงนี้ อาจารย์ลักษณ์นั่งสอบตรงนี้ ทั้งชั้นเลยค่ะ กินข้าวกันข้างบนเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ทั้งวัน อืม นี่คือตั้งมาเฉพาะกิจเรื่องเชื่อมจิตเลยนะคะ เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเขาเขาให้ดำเนินการเต็มที่เลยนะคะ ซึ่งตำรวจเขาดำเนินการตามพยานหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง อืม เขาปากแจ๋วเหรอ เขาก็แค่นั้นแหละ เวลาขึ้นศาลเขาไม่ได้ปากแจ๋วแบบนี้ค่ะ สะกดนัดหมายเป็นไหมคะ?